Oh punaise, c'est déjà sept heures cinquante-cinq. Bisous. On a bisous, bisous.
ทำกับข้าวกินเองค่ะวันนี้ ไม่ร้องให้กลับบ้านใช่ไหมคะ อืม โอเค อันนี้ก็คือ greenhouse ค่ะ มาถึงแล้ว เอ็มม่าคะนั่งดีๆลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อย่าตุ้ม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 
Papa
Non, tu tournes comme ça.
Tu prends le parapluie à l'école?
Ouais. Parce qu'il pleut.
Mhm. Do, maman t'es papa do. Do papa, maman t'es comme ça. Do.
On voit même la main de maman.
Maman.
Et t'es rouge.
Hmm?
T'es rouge.
Bah oui, maman elle m'a tapé.
Elle tape plus fort que toi, je crois. Ou bien.
Non. Elle tape pas fort, maman.
จุ๊บหน่อย
Toi, t'es le roi des tapes.
Non. Moi je tape pas. Hein.
กว่า
Ah non, toi, t'es le roi des fessées. Ou bien.
Ta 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 ta. On danse, je fais la musique. Ta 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 ta. Oh punaise, c'est déjà sept heures cinquante-cinq. Bisous. On a bisous, bisous. Bisous.
บ๊ายบาย
Bye bye.
อัญญาเข้ามาค่ะ เปียก อืม ร่มร่มค่ะ
บ๊ายบาย
ฮะ
เจอกันตอนเย็นค่ะ
ห้ามลืมร่มนะคะ
เจอกันตอนเย็นค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พ่อมัดกำลังจะออกไปทำงานแล้วค่ะทุกคน
Ciao.
บ๊ายบาย
Bye bye.
ทำกับข้าวกินเองค่ะวันนี้ น้องอัญญาดาเขาอยากกิน
Mama, mama,
เอ่อ เกี๊ยวฝรั่งค่ะ
mama,
<laughs> แม่เรียกว่าเกี๊ยวฝรั่ง
mama, mama, mama,
ดูขอขอขอดูปากหน่อยค่ะ
papa, mama, mama, papa,
บอบอ
ya, mama,
อ๋อ ต้องเบาๆค่อยๆนะคะ ไหนขอดูหน้าหน่อยค่ะ เนี่ยไปจูบถนนมาเนี่ย
มาดูปมาเจอจริงอาจจะมาจริง
นั่นแหละทำให้มันไวๆวิ่งไวๆก็ล้มไง
มาเจอฉันอ่าน
ใส่ลงมาค่ะ
อุ่น
ค่ะ น้ำอุ่นๆค่ะ โอเค ใส่มาทั้งหมดแล้วค่ะ
มันจะทำนี่มามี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 มันจะนี่
เมนูตอนเช้าของแม่ก็เป็นนี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ
มาม่า
จ๋า
จะมาม่านี่มามาจะจะมาจะบ้าบ้าจะบ้าบ้าจินใจมาจิทำเดมาม่าจิจะมาจิน
อันยากินแค่นี้เหรอคะ พอยัง พอยังคะอ๋อโอเค
ได้
อันนั้นไปเก็บตู้เย็นนะคะ
จะบ้าจิมาม่าจิมาจิป้าป้าจิมาจิ
โอเคค่ะ
จะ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 มาโน เดี๋ยวบ๊าบ๊าชี
ไหนตรงไหน เสบียงแน่นมากค่ะตู้เย็น
ตรงนี้
โอเค
อันที่โต
แครอทค่ะแครอท
มาจีมาโทมา
ให้อีกค่ะ ใส่ครีมลงไปนะคะ
เดี๋ยวตรงนี้
อือฮึ
เดี๋ยวตรงนี้
พอยังคะ
ตรง อีบ
พอแล้วเนาะ
ตรงตรงมาชีม
อือฮึ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวโตโต มันจะเอง
ใส่นิดหน่อยนะคะ เป็นขนมรสผักของฝรั่งค่ะ
มามาดำนี้
ใช่ค่ะใส่ไปเลยค่ะ โอเค พอแล้วค่ะแล้วก็คนด้วยค่ะ
อืม
คนค่ะ
เอาตอนตรงนี้
คนให้ทั่วเลยค่ะ มาม่าลืมใส่ผักลงไปต้มให้นะเนี่ย ใส่ไม่ทันแล้วค่ะไม่เป็นไรกินแค่นี้แหละ
กินจะมามาชิม
อร่อยแล้วค่ะ
เอาได้ตัวนี้
ค่ะ
ที่ไหน
ไม่ต้องปิด ปิดไฟเนี่ยปิดไฟเนี่ยมามะดูมามะปิดเตาค่ะ
อ่ะ
มาม่าพูดผิด มาม่าบอกปิดไฟ
ตรงนี้
ค่ะเอาจานมาเลยค่ะ
ที่มานี้
ค่ะ
ที่ไหนตรงนี้
ตรงนี้ค่ะอันแรกค่ะ
นี่
ค่ะ ไปเอาจานมาได้เลยค่ะ
มา
ให้มาเทให้เนาะ
ทำไมทำเอง แต่จำนี้
ค่ะเทใส่นั่นเลยค่ะ
แต่ มามาจำนี้ ดูตา
เรียบร้อยค่ะ ไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะให้จีจี้ดูด้วยค่ะ โอ้โหน่ากินจังเลย
อันนี้จานไหน
ค่ะ
มันจะจำนี้
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
อร่อยจ้าจีจี้
ขออัญญาดากินข้าวก่อนนะคะจีจี้
มา
จ้า
ทำจีตาย
ทำอะไรคะ
จะมาทำจีตาย
ทำอะไรอ่ะ
มันจะจะมากินเจ้าตา
อ๋ออัญญาดาขอตัวกินข้าวก่อนนะคะอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนจะมาทำตาย
เดี๋ยวมามาพูดให้ก็ได้โอเค อัญญา
อันนา
ขอตัว
ตัวตัว
กินข้าว
จนตัวกินเต้า
ก่อนนะคะ
จะจนจะจะ
มีหลายท่านถามบอกว่าอัญญาดากี่ขวบแล้วน้องอัญญาดา สามขวบค่ะ สิ้นปีนี้ถึงจะสี่ขวบเนาะ ปีหน้าเข้าโรงเรียนแล้วค่ะสิงหาปีหน้าเนี่ยเข้าโรงเรียนแล้วอัญญาอยากไปโรงเรียนกับพี่อาม่าไหมคะ อยากไปเหรอ
Mama
มาม่าไปไม่ได้ อืม ห้ามให้มาม่าไปค่ะ อัญญาไปโรงเรียนกับพี่เอมม่า
Mama
อืมมากับป๊าป๊าอยู่ที่บ้านเนาะ
ยังจะเดินเดินได้มา
อืมอัญญาจะไปโรงเรียนกับพี่เอมม่าใช่ไหม
ใช่
อืม อัญญาอัญญาไม่ร้องให้กลับบ้านใช่ไหมคะ
อืม
อืมโอเค รู้สึกว่าจะพร้อมมากค่ะกับการจะไปโรงเรียน
มาเอง
อัญญาจะไปเอง ให้มาม่าไปส่งด้วยไหม ไปส่งที่บัสเหมือนพี่เอมม่าให้ไปไหม
จะมามาดูจะปั๊ม
ใช่แต่มาม่าไปส่งที่บัสไง ขึ้นอัญญาดากับพี่เอมม่าขึ้นบัสไปแล้วมาม่าก็กลับมาบ้านไงโอเค อัญญาจะเดินไปจากบ้านเองเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ใจใจมา
เดินไปกับพี่เอมม่า
ใช่
โอเคโอเค
ทำมาจุนจี้
อ๋อเอมม่าใจดีใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ มาม่าอยู่บ้านค่ะไม่ให้ไปส่งค่ะ แล้วถ้ามาม่าอยากอยากไปส่งอัญญาดากับพี่เอมม่าให้มาม่าไปไหม
มามาชนมัว 爸爸ชนมัว
อ๋ออัญญาดาอยากให้ป๊าป๊ากับมาม่าไปส่งอัญญาดาที่บัสเหรอ
ใช่
โอเคค่ะได้ได้ได้ มันมีไส้นะคะทุกคนเป็นหมูสับแล้วก็ครีมหรืออะไรสักอย่างนะคะ
อืม
เอาเช็ดปากด้วยค่ะเนี่ยเช็ดปากด้วย
อืม
เป็นผู้หญิงเป็นกุลสตรีต้องเรียบร้อยต้องสะอาดนะคะอ๋อ เช็ดปากค่ะ เช็ดเบาๆลูก ปากก็แตกอยู่นั่นน่ะ วันนี้จะเล่นทอทิเนตไหมคะ อ้าวไม่กลัวเหรอ <laughs> ไอแสบเอ้ย เมื่อกี้เอ่อมี พัสดุมาส่งค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ greenhouse ค่ะมาถึงแล้ว ดู รอพ่อมัดมาประกอบให้เนาะแม่ก็จะต้องเอา greenhouse มา ลงเพื่อดูความกว้างความยาวของมันก่อนแล้วค่อยแบบหว่านหญ้าให้มันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้เอ่อไม่โดนส่วนที่จะวาง greenhouse เนาะ <laughs> อัญญาไปทำอะไรมาลูก
ที่ที่มาที่อยู่ต่อ
สติ๊กเกอร์เต็มเลยค่ะ
จำได้มาจะมาจะจำมา
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ ก่อขึ้นมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นหกชั้นครึ่งค่ะ เพราะว่าติดฝนด้วยเมื่อวานนี้พ่อมันก็ผ่าฝนมาเรียง ได้ชั้นบนสุดนู่นนะคะนะแต่ก็ยังไม่เทดินลงไปนะคะแค่แบบเรียงเรียงไว้ก่อนนะคะหลายๆท่านถามว่า หินที่เหลือเนี่ย จะทำยังไงค่ะ ก็คือส่วนหนึ่งจะฝังลงไปในพื้นตรงนี้ค่ะให้มันมั่นคงแล้วก็แข็งแรงเนาะอีกส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยจะกองกันไว้ตรงนี้เพราะมีเพื่อนบ้านนะคะอยู่บ้านข้างบนนู่น แกมาขอไว้ว่าจะเอาไปทำเอ่อ ทำกำแพง กำแพงกั้นดินนะคะมันจะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ก็ก็เลยเอ่อมาขอค่ะ ถือกล้องไปด้วยสั่นไปด้วยค่ะทุกคนอากาศมัน ก็หนาวอยู่นะ อย่าหน้ามาหมาหนาวแล้วเร็วๆเข้าบ้าน เดี๋ยวแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายจิจี้ก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ